อส BT Perfect Car นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับรถ เอ็ม จี ห้า อีกแล้วนะ คันนี้ผมบอกเลยว่าต้องรีบนะ ย้ำต้องรีบใครที่หารถรุ่นนี้อยู่ รายละเอียดตัวรถจะเป็น อย่างไรติดตามชมกันในคลิปให้จบนะครับผมลิ้นพันกันไปหมดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกัน คันนี้เป็นรถ เอ็ม จี ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม ย้ำปี สองพันยี่สิบสาม มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ หกพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า D plus นะครับ คันนี้ D plus นะ มีซันรูฟมาให้นะครับ ตัวรถเนี่ยสวยนะ ดีไซน์สวยมากๆ คันก่อนนี้โอ้โห ยังไม่ได้ลงขายเลย มีลูกค้า walk มาซื้อ คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ บอกเลยไม่ควรพลาดนะ ออปชั่นได้มาเต็มนะครับ กระจังหน้าดีไซน์โคตรดุนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ เอ็ม จี Gen นี้ทำมาได้ดีมากๆเลย เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ที่ขับมาดีมากๆเลย เม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ จะไปซื้อป้ายแดงกันทำไมให้แพงนะครับ BT Perfect Car ของเราจำหน่ายรถมือสองที่มีคุณภาพนะครับ อย่าง เอ็ม จี ห้า คันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันยี่สิบสาม ออปชั่นได้เต็มทุกอย่างได้เต็ม warranty ศูนย์เหลือเต็มนะ ใหม่ๆแบบนี้สดๆ ซิงๆ แบบนี้ ไปซื้อป้ายแดงกันทำไมครับ นี่มือสองคุณภาพอยู่ตรงนี้แล้ว ในส่วนของด้านข้างมาดูกัน เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลย นี่ไฟหน้าก็มีเทคโนโลยีต่างๆของทาง เอ็ม จี นะ มี Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี ด้วย ลายล้อแม็กก็โคตรสวยเลยดูนะครับผม เอ็ม จี เนี่ยต้องยอมรับนะครับ นี่เป็นไง สัปดาห์ที่ หก ปี สองพันยี่สิบสาม รถ ยี่สิบสาม แท้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ออปชั่นได้เต็มๆ ภายในโคตรสปอร์ต สีดำตัดแดงนะครับผมดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ พร้อมลง track เลย คันนี้เบาะหนังเดิมทุกอย่างเดิม ฟังก์ชันเดิมการันตีนะครับ ไมล์ หกพันสามร้อย กิโลเมตร เท่านั้น ย้ำ หกพันสามร้อย กิโลเมตร เท่านั้น รถปี ยี่สิบสาม มือเดียวป้ายแดง สภาพแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับ รอฟังท้ายคลิปนะ ถ้าสนใจดู detail ของตัวรถก่อนนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงาน เบาะหลังเนี่ยแทบไม่มีการได้นั่งเลย นี่สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ เป็นรุ่น เอ็ม จี ห้า ตัวนี้ดีไซน์สวย ชุดแต่งรอบคัน ออปชั่นครบ ซันรูฟมี ฟังก์ชันต่างๆ มีพื้นที่สัมภาระ กว้างขวางนะครับ นี่ โอ้โหดู detail ของเขานะครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับ จะเป็นชุด service ยางนั่นเอง มีปั๊มลมมีอะไรต่างๆนะครับ แต่จะไม่มียางอะไหล่แล้ว ฝาท้ายเดิมโรงงานโครงสร้างตัวรถ ผมการันตีให้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า D plus ปี ยี่สิบสาม เลขไมล์ หกพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้น เอาราคาเท่าไหร่ดี ป้ายแดงนี้ขายกันนี้ โอ้โห หลายแสนเลยนะ คันนี้เอาไปเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่าป้ายแดงไม่ต่ำกว่า สองแสน นะครับ คันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจติดต่อเข้ามาโดยตรงได้เลยหาผม ศูนย์หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อช่องทางออนไลน์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube หรือ ไลน์ Official นะครับ บี ที Perfect Car ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าอยากได้ เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า D Plus ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ หกพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ต้องด่วนเลยนะครับผมถ้าสนใจสำหรับวันนี้ผมมอสและ บี ที Perfect Car และทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ